เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ ดูจี๊ปแกรนด์เชอโรกีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับผม ความลับที่ไม่เคย ถูกเปิดเผยแล้วก็วันนี้ จะได้ไขความลับสำหรับจี๊ป แกรนด์เชอโรกีที่ทำความสูง สี่จุดห้า แล้ว ขับดี เป็นยังไงบ้างอ่ะ นะครับเพื่อนๆจะเล่าให้ฟังว่า เป็นยังไงนะครับผม มีแสงตะวันใกล้จะลับขอบฟ้านะครับแต่ว่า ด้วย ความมุ่งมั่นและก็ตั้งใจของเรา เป็นอันหนึ่งนะครับ สร้างสรรค์ผลงานสำหรับ รถจี๊ป เพื่อที่จะให้ขับดี นะครับ กับทีมงานของเรา นะครับวันนี้มีเรื่องเล่า นะครับ อ่าเริ่มต้นเลย อ่าครับ คันนี้ได้ยางสองแปดห้า เจ็ดห้า สิบหกครับผม ออฟเซ็ตล้อนี่ เยอะ ลบมากที่สุดเลยนะครับเท่ากับเท่าที่เคยทำมานะครับเท่าที่เคย ทำมานะครับผมอ่ะดู อ่าสปริงได้เป็นสปริง Skyjacker สี่จุดห้า นะครับโช้คเป็น ไนโตรของ โอแมนนะครับ อ่ะ ไขความลับกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ กันสะบัดเป็น อาร์ ที ซี Profender นะครับ ชุดประคองกระปุกของ Handmade ครับผมเราเอง นี่ครับไขความลับให้เพื่อนๆได้ดูเลย ชุด drop track bar นะครับ drop track bar ลงมา balance หาศูนย์สำหรับ Jeep zj นะครับตัวนี้ เด็ดมากนะครับผม บอกได้เลยว่า feeling ดีมากนะครับ อ่าโอเคไขให้แล้วนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับอ่ะ เดี๋ยวให้ ให้ให้เห็นความสวยงามของ เอ่อชุดงานอีกนิดนึงนะครับอันนี้เป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะครับระบายความร้อน สำหรับจิ๊ปปี้ ได้ผลชัดเจนนะครับช่วยได้ระบายความร้อนอ่ะ ส่วนชุดช่วงล่างจับประกอบปรับแต่งตั้งศูนย์นะฮะลงตัวอ่ะ ไขความลับอีกนิดนึงครับอืม กันโคลงหลังตัวใหญ่ครับ ของเรา handmade นะครับ ได้ผลจริง นะครับ สปริงหลังเป็นพาโดครับอ่าไขให้อีกหนึ่งความลับ สำหรับ ชุด kit ที่ขับดีอ่านะครับ นี่เลย โช้คเป็น เนี่ยครับตัวสีเหลือง อ่าเป็นโอแมนนะครับ อายุก็มากแล้วล่ะ นะ อ่ะให้ดูอีกทีหนึ่งกันชน zj นะครับเป็นของ อ่า เป็นของราชบุรีเลยนะครับสวยงาม แข็งแรงอยู่แล้วอ่า สำหรับแกนเจรกีสมบูรณ์แบบครับผมอัตราทดเฟืองก็เป็น สี่จุดหนึ่ง ครับที่ สี่จุดห้าหก ก็ยังโอเคนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับชุด drop arm ปรับแต่ง ให้ลงตัวอ่าอีกทีบันไดสวยๆครับอืมของราชบุรีเช่นกัน นี่ครับ โอเคตะวันลับขอบฟ้าวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ขอบคุณครับ